โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Poke Saga กันนะฮะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยมาอัปเดตส่งกิจกรรมเข้าใหม่ล่าสุดเลยแล้วกัน ก่อนจะเริ่มพี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมได้ผ่านส่วนของคลิป Poke Saga นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับ อ่ะไปลุยกันนะครับผมก็ขอฝากช่องสำรองด้วยกันนะฮะ Plern Zone Gaming กับ Plern Zone ยูไนเต็ดฝากกดติดตามให้กำลังใจใต้คลิปกันด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะก็วันนี้แน่นอนครับโอ้โห ก็เทพหลุดในเขตจับเข้าแล้วนะก็กิจกรรมก็คือวันนี้24นะครับจนถึงวันจันทร์นะครับ27นะครับผมก็4วันด้วยกันนะฮะแน่นอนครับสิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือบัตรจับระดับสูงนะฮะก็ผมเองผมมีไม่เยอะนะ มีเท่าไหร่วะเนี่ยมีอยู่100ใบนะฮะน่าจะจับได้ ชิวๆนะครับผม ก็ ตอนนี้สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยพอดีก็มาลุ้นโปเกมอนในเขต จับสภาพอากาศด้วยนะฮะก็สำหรับเทพหลุดในเขตจับมีตัวอะไรบ้างครับก็จะมีเคนทารอสนะครับ มีโทเงปี้นะครับ มีโลคอนอาโลล่านะครับมาเกน่าจิตวิญญาณมาแล้วครับตัวแรนะมีโยกิลัสที่เปลี่ยนร่างเป็นบากิลัสได้นะครับแล้วก็มีทูกรอนะตัวแร2ตัวแล้วแล้วก็มีอาร์ซิอุสกลาดอนนะแล้วก็มีตัวไข่ครับ ไอเป็นตัวไข่สีชมพูผมก็จำชื่อไม่ได้นะอ่ะก็เดี๋ยวดูรูป pop-up เด้งแล้วกันที่เห็นในภาพเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดูสักหน่อยนึงนะครับ เอาสักกี่ใบดี50ใบพอไหม ID นี้เอาแค่50ใบก็พอเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะรอบที่แล้วเนี่ยมีดราม่านะเรื่องที่ผมจับ โปเกมอนแล้วผมรีบ้างไม่รีบ้างนะรอบนี้อย่ามาดราม่าครับ มันเป็นสิทธิ์ของผมเองที่ผมจะกดรีหรือไม่กดรีก็ได้นะครับมันแล้วแต่อารมณ์ผมถ้าเกิดว่าผมหงุดหงิดรำคาญแม่งเกลือจริงๆผมก็กดรัวๆนะ คือเข้าใจอยู่ว่ากด refresh ก็คือการมีโอกาสเจอโปเกมอน2ชุดนะครับผมโอเคนะงั้นผมก็จะกด refresh <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมจะจับจนเหลือประมาณ50ใบแล้วกันนะครับ ก็ ID ที่ไม่ค่อยมีตัวเทพก็วันนี้ก็มีโอกาสนะครับเพราะว่ามากิน่าจิตวิญญาณผมบอกกันเลยว่า มันใช้บัตรจับไม่ใช่บัตรจับเลยมันใช้เศษชิป 5,000 ในการแลกเลยนะมิวทูเกราะด้วยนะครับซึ่งต้องใช้เวลาเก็บอาศัยฟรี 6-7 เดือนเลยค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะฮะอ่ะโอเค ผ่านไปแล้ว1ใบนะ ก็ไม่เจอนะ รีก่อน นี่นะผมรีก่อนจับนะเดี๋ยวหาผมไม่รีนะ โอเคไม่มีตัวอะไรน่าจับเลย มาออกมา1ตัวครับอามารุส โอเค กี่ใบแล้ว3ใบแล้วเนาะ โอ้มีเกรเซียนะครับ ผ่านไปแล้ว3ใบครับ เอ้าเลจิล็อกออกมา ไอเลจิสติลนะผมขอจับหน่อยแล้วกันเพราะว่า ผมไม่มีในโปเกเด็กครับผมเคยบอกเสมอไหมครับว่าการสะสมโปเกมอนค่อนข้างสำคัญนะครับมันได้ค่า status ด้วยนะฮะ เราก็สักหน่อยนึงแล้วกัน เผื่อสมมุติ <laughs> ผมกดไป50ใบแล้วผมไม่ได้หายเลยก็ผมก็ได้เลจิสติลไปสักตัวหนึ่งปลอบใจแล้วกันนะพูดถึง ถามว่าอยากเอามาใช้งานได้ไหมมันเอามาใช้งานไม่ได้นะครับมันไม่ได้เก่งฮะแต่ผมเอามาปลดสมุดเฉยๆมันได้ค่า status ไง เดี๋ยวจะต้องเข้าไปดูก่อนว่ามันปลดเท่าไหร่ เดี๋ยวจับมาก่อนแล้วกันค่อยว่ากันนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับก็ได้เลจิสติลมาโหใช้หมดไปเยอะมากอะแม่งก็จะได้อ่ะก็สะสมสมุดไปนะครับตรงนี้ อ่ะมาเหลือสิทธิ์อีก2ครั้งก็กดไปได้เลยนะครับ อ่ะต่อครับรีต่อเลย ผมไม่ได้นับนะว่ารีไปกี่ใบนะ โอ้มานิวล่านะ โอเคกดไปเรื่อยๆครับ อ่ะได้ปลามา1ตัวครับ ก็ออกครบแล้วนะครับไอโปเกมอนในสภาพอากาศนะทั้งเลจิสติลทั้งตัวปลาตรงนี้แล้วก็อามารุสก็ออกครบนะฮะสโนรันก็ยังออกมาเลยเนี่ย แต่ว่าเทพหลุดในเขตจับไม่เห็นมาเลยวะ เกลือปะเนี่ยคือน้องๆขิงมาได้เลยนะครับว่าได้ตัวอะไรกันผมอยากดูทุกคนว่าได้ตัวอะไรกันบ้างนะมาแชร์กัน ผมมาเกลือประจำเลยรอบที่แล้วไม่ได้เลยสักตัวนะ รอบที่แล้วประมาณ200-300ใบนะไม่ได้สักตัวเลย โคตรเกลือเลยเหอะ ไอ้ตัวมังกรตัวนี้เท่นะฮะแต่ว่าผมไม่เอาหรอกรีก่อนแล้วกัน อ้าวโปเกมอนเต็มเหรอเนี่ย เมื่อกี้ผมไป เอาโปเกมอนไปเก็บในคลังมานะครับเดี๋ยวผมขอกดจับก่อน โอเครีก่อนรอบนึง เอ้า ได้ปลาอีกแล้วรีก่อน จับ รีแล้วก็จับนะฮะ ทุกครั้งที่เรากดจับปุ๊บมันก็จะรีถ้ากดรีอีกทีก็จะเป็น2ครั้งนะ โอ้โหแม่งไม่ได้เลยว่ะ ผมว่ากลิ่นเกลือนี่ลอยมาแล้วนะ <laughs> กลิ่นเกลือนี่ลอยมาแล้วนะครับผมโอ้โหมันจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยบ้าบอตั้งกี่ตัววะน่ะ9ตัวนะ เทพหลุดตั้ง9ตัวนะครับ อาซิองอาซิอุส การงกาดอนโทเงปี้ยังไม่มีอ่ะคิดดูกันนะ โอ้โหดูครับ แม่งเกลือสุดๆอ่ะผมบอกแค่นี้เลยอะไรวะ มาอีกทีนึงมา โอ้โห ผ่านไปแล้วเกือบ20ใบนะครับ ยังเรียกเกลืออยู่เลยนะครับผมตอนนี้ อ่ะต่อครับเอาดี <laughs> เขาเรียกว่าเกลือจริงๆมีใครเกลือมากกว่าผมไหมโอ้ยังไม่ได้เลยครับ ออกมาอีกแล้วออกตลอดเลยไอ้ไดโนเสาร์น้ำแข็ง อ่ะอีกทีนึงโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้ยมาอีกแล้วโอ้ อ่ะผมกดเลยแล้วกันรำคาญไป รี โอ้ยมาแล้วโอ้ยฟรีทีโอ มาไง <laughs> ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ30กว่าใบแล้วนะก็ยังเกลือเลยนะครับ เฮ้ยเอาดีเถอะอย่าบอกนะวันนี้ได้เลจิสติลกลับบ้านปลอบใจอะไรเงี้ย <laughs> ออกมาอีกตัวมีเลิฟพัดด้วย โอ้ยจับแม่งเลย มีโทโคดิวด้วยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนโอ้โหเอามารุดอีกแล้ว โอ้โหเกลือจัดนะครับผม รีต่อครับ เฮ้ย <laughs> แม่งเอ้ย เอาดิ เอาดิมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นเอาดิ เต็มอีกแล้วเดี๋ยวขอไปเอาโปเกมอนเก็บก่อน มาผมเอาโปเกมอนไปเก็บแล้วนะครับจะมีภาพกระตุกนิดนึงผมตัดต่อพอดีอ่ะโอเค ตุ้ม โอ้โห เอาดีๆเถอะเอาดีๆเถอะ ผมกดแค่50ใบนะครับวันนี้ เท่าไหร่เท่านั้นนะคน เฮ้ยมันไม่ได้เลยอ่ะ ผมไปแอบดูคอมเมนต์น้องๆได้ไหม <laughs> เฮ้ยเอาดี มันไม่มีเลยเหรอวะ ดูดิ ผมกดไป30 32 33ใบนะฮะ ไม่ยังไม่ออกตัวเลยอ่ะโอ้โห คือ เฮ้ยเอาดีๆแบบเจียมแม่งไม่ปล่อยเลทเลยวะแม่งออกยากจังวะ โอ้โห ดูดิ32ใบนะครับโคตรเกลือบอกแค่นี้ผมเหลือโควต้าแค่20ใบเท่านั้นนะผมกดแม่งทีเดียวเลยแล้วกันนะมาโอ้โห อะไรวะ <laughs> ดูดิไม่ได้เลยนะครับ แม่งปลาออกมาเป็นสิบๆตัว <laughs> กูจะไปทำ ไอ้บ่อตกปลาเนี่ย มาอีกแล้วปลาอีกแล้ว <laughs> นี่เปิดบ่อปลาครับแม่งเอ้ย แมลงมุมน้ำมาทำไมเนี่ย <laughs> โอ้ย อะไรวะนี่ก็ไดโนเสาร์เปิดจูราสสิกปาร์คกันเนี่ยแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยดูโอ้โห ยังไม่มาอีกครับแม่งเอ้ย อ่ะเอาไงดีผมรีแล้วกัน เริ่มต้นใหม่โอ้ยฟูจิโอ อะไรเนี่ย เอ้ย เอาละครับจะหมดแล้วบัตรจะหมดแล้วบัตรจะหมดแล้วเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิมันจะเกลือก็เกลือเอาดิเอาดิ เอาให้ถึงที่สุดไป นะฮะอะไรวะ แม่งเกลือจัด โอ้ยมีแต่ปลามีแต่ปลา มีแต่ปลามีแต่อะไรก็ไม่รู้10ใบสุดท้ายครับมา โอ้โห หาเอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห มิจูมารุอะไรวะ โอ้โห แม่งเอ้ยไปทิ้งโปเกมอนก่อน อ่ะผมเอาโปเกมอนไป เคลียร์เรียบร้อยนะครับ อ่ะ8ใบสุดท้ายนะครับ ก็ไม่ได้ก็ช่างแม่งอะ เนี่ยปลาอีกแล้วบอกแล้วเปิดบ่อปลาเนี่ย มาใครจะมาตกปลาไปเล่นหญ้าบ้านผมก็ได้นะครับ แม่งเอ้ยโคตรเกลือเลยอะ ห่วยแตกมากบอกแค่นี้เลย โอ้โหโคตรผิดหวังเลยแม่งเอ้ย 3-4 รอบหลังนี่ ตั้งแต่กิจกรรมนี้กลับมาเนี่ยผมไม่เคยจะได้เทพอะไรสักตัวเลย แต่พอไปกดให้ ID คนอื่นนะโอ้โหดวงดีจังเลยนะครับ กด10กว่าใบก็ออกแล้วเทพ นี่กดของตัวเองเป็นร้อยๆใบไม่เคยได้เลยครับ โอ้โหอ่ะ4ใบสุดท้ายครับคือช่างแม่งเลย อ่ะเอาให้จบไปเอาให้จบไป โอ้ไม่อยากกดละ อ้ยเทพเต็มอีกแล้ว เอาดิเอาดิอ่ะผมเอาโปเกมอนไปย่อยมาพลาดเลยกระตุกนิดนึง โอเค2ใบสุดท้ายครับ ก็อ่ะความหวังของหมู่บ้าน2ใบสุดท้าย มีไหมกวาดสายตาดูดีไม่มีครับ โอเคใบสุดท้ายครับรีครั้งสุดท้ายแล้วหมด หมดอ่ะพอครับวันนี้ก็เกลือไปเดี๋ยวผมเก็บอีก50ใบเอาไว้วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับคิดว่าดวงไม่มาแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องไป login ID อื่นแล้วก็อาจจะเป็น ID น้องทางบ้านค่อยว่ากันอีกทีนึงอ่ะสรุปกันแล้วกันครับว่าวันนี้ได้เลจิสตีลมาแค่ตัวเดียวครับแล้วก็ได้ปลาได้มามารุสมาก็คือได้โปเกมอนตามสภาพอากาศแหละแต่เทพหลุดในเขตจับเกลือครับผมอ่ะโอเคก็ ใครได้ตัวไหนก็มาขิงกันได้นะครับก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม